ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทนายถาวรประทุมทองช่องถาวร Lawyer นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งใกล้กับ จะถึง วันปีใหม่ของไทย นะครับ วันนี้นั้นนะครับผมก็ จะมาพูดคุย แบบสบายๆกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าช่องของผมนั้นตั้งขึ้นมาเพื่อ เป็นการ ให้ความรู้ หรือ เผยแพร่ข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆ ซึ่งประชาชนโดยทั่วไป นะครับ อาจจะยังไม่เข้าถึงอันนี้ตามเจตนารมณ์ที่ ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ ซึ่งช่องช่องนี้นะครับไม่มีคนติดตามหรือไม่มี คนดูมากนะครับมีนิดหน่อย นะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับด้วยความมุ่งหมายและเป้าหมาย ของผมนะครับหากมีเวลาผมก็จะต้อง ทำคลิปลง YouTube ต่อไปนะครับ ทีนี้ในครั้งที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงเกี่ยวกับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่ศูนย์ศูนย์หกทับห้าหก นะครับ เกี่ยวกับพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับ ค่าจ้างในวันหยุดนะครับวันหยุดประจำสัปดาห์หรือวันหยุดตามประเพณี นะครับ วันหยุดประจำสัปดาห์ก็คือวันหยุด ในวันอาทิตย์ นะครับ วันหยุดตามประเพณีก็เป็นวันสำคัญหรือวันนักขัตฤกษ์นะครับ อันนี้ก็ ปีหนึ่งมีสิบสามวันนะครับตามกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงานนั่นเอง ทีนี้การจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ ถูกต้อง ตามกฎหมายซึ่ง ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่ศูนย์ศูนย์หกทับห้าหก นั้น พนักงานรักษาความปลอดภัยถือว่ามีหน้าที่รักษา ชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน ของบุคคลทั่วไปนะครับ คือการทำงานของพนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยนั้นวันหนึ่งจะทำสิบสองชั่วโมง นะครับ เป็นอย่างน้อยหรือว่า ทีนี้สำหรับการจ่ายค่าจ้างของพนักงานรักษาความปลอดภัย ก็จ่าย เป็นรายชั่วโมง นะครับ สมมติทำงานวันหนึ่ง สิบสอง ชั่วโมงในการทำงานในวันหยุดก็ต้องจ่าย สิบสอง ชั่วโมงเช่นวันหยุดตามประเพณีทำงาน สิบสอง ชั่วโมง การจ่ายก็ต้องจ่ายเป็นสองเท่าก็คือ สิบสอง ชั่วโมงเช่นกัน นะครับแล้วก็วัน หยุดประจำสัปดาห์ก็เช่นกันนะครับสมมติว่าวันหยุดประจำสัปดาห์คือวันอาทิตย์ วันหนึ่งทำงาน สิบสอง ชั่วโมงจ่าย ห้าร้อยสามสิบ บาทอันนี้ ยกเป็นตัวอย่างนะครับการจ่ายค่าจ้างสองเท่าก็เป็น หนึ่งพันหกสิบ บาท เหล่านี้เป็นต้นนะครับ จุดประสงค์ในการออกคลิปนี้นะครับเพื่อให้เกิดความถูกต้องและเป็นธรรมระหว่างผู้ว่าจ้างที่จ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยและบริษัทรักษาความปลอดภัยที่จ้างพนักงานรักษาความปลอดภัย นะครับก็ต้องคำนึงถึงความถูกต้อง ของกฎหมาย นะครับเป็นสำคัญอันนี้ก็ เพื่อให้เกิดความชอบธรรมในสังคมนั่นเองนะครับ ทีนี้ นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับซึ่ง ตัวพนักงานรักษาความปลอดภัยเองก็จะต้องให้ความสำคัญ ในการปฏิบัติหน้าที่ กับในการแต่ง กายเพื่อให้ดูมีสง่าราศีหรือว่าเป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับของกฎหมายนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานรักษาความปลอดภัยตามมาตรา สามสิบเก้า นั้นมีหน้าที่นะครับ ดูแลรักษาทรัพย์สิน นะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยจะต้องเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตนะครับ ต้องสวมเครื่องแบบขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ติดเครื่องหมายรปภ.รับอนุญาตและมีบัตรประจำตัวพนักงานเพื่อ มีการ ขอตรวจสอบ นะครับจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ ทีนี้การแต่ง กายนะครับจะต้องมาแต่งกายคล้ายทหารหรือตำรวจอันนี้เราก็มีเครื่องแบบของของพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ มีหน้าที่ซึ่งกฎหมายนะครับ ให้มีอำนาจและหน้าที่รักษาความสงบ เรียบร้อยของประชาชนอันนี้เป็นเป็นเป็นสาระสำคัญทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด นะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยต้องช่วยเหลือพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับเช่น ในการจับกุมผู้กระทำความผิด รักษาความปลอดภัย ในชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน ของบุคคลรวมถึงการระงับเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในบริเวณหรือที่ใกล้เคียง หรือ ได้รับการร้องขอจากเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ทีนี้พนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับต้องรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบริเวณที่ตนรับผิดชอบนะครับตามข้อกำหนดหรือว่าตามสัญญา ว่าจ้างระหว่างผู้ว่าจ้างกับ บริษัทรักษาความปลอดภัย ทีนี้หากมีเหตุการณ์กระทำความผิดเกิดขึ้น ให้รอปภ.ต้องแจ้งเหตุไปที่ฝ่ายปกครองหรือ พนักงานตำรวจ นะครับที่ปฏิบัติอยู่ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ภายในท้องที่ที่เหตุการณ์เกิดที่ตนรับผิดชอบอยู่ รวมทั้งปิดกั้นและรักษาสถานที่เกิดเหตุ นะครับให้คงสภาพเดิมจนกว่า เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองและตำรวจจะมาถึงสถานที่เกิดเหตุ นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักของพนักงานรักษาความปลอดภัย นะครับ ที่ผมนำมาพูดอีกครั้งหนึ่งก ก็เพื่อจะให้เกิดความ เข้าใจ บทบาทหน้าที่ของผู้ว่าจ้างผู้รับจ้างและพนักงานรักษาความปลอดภัยซึ่งเป็นลูกจ้าง พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ นะครับที่จะต้องร่วมมือกัน ในการระงับเหตุหรือ ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อไม่ให้เกิด เหตุด่วน นะครับเหตุร้ายขึ้นเพื่อเป็นการป้องปราม โจรผู้ร้ายที่จะเข้ามาลักเล็ก ขโมยน้อย ทรัพย์สิน ในบริเวณต่างๆซึ่งตามเป็นจริงแล้วพนักงานรักษาความปลอดภัยก็รักษา นะครับเหตุการณ์อยู่ภาย ใต้การกำกับดูแลของ เจ้าพนักงานตำรวจ หรือพนักงานฝ่ายปกครอง นะครับ ภายใต้เงื่อนไขของกฎหมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับ ที่ผมนำมาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อเป็นการทบทวน นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของ ทั้งฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้างนะครับเพื่อให้เกิดความ เป็นธรรมและปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย ที่มีอยู่ นะครับ หากท่านคิดว่า มีประโยชน์เพื่อจะนำไปปรับปรุง ใช้ หรือสนใจที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนั้นนะครับก็จะต้องมีการ ผ่านการฝึกอบรม นะครับจากสถานฝึกอบรมและ ขอรับใบอนุญาตเป็นรอพอรับอนุญาตตามกฎหมายนะครับ วันนี้นะครับหากท่านจะติชมหรือว่าคอมเมนต์หรือจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับก็ ขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งขอสวัสดีครับ